กรุณาธิคุณอันเหลือล้นตลอดจนอัจฉริยภาพที่ฉายชัดของสมเด็จพระพี่นางจึงเป็นดั่งแรงบันดาลใจให้บอยโกสิยพงษ์ร่วมด้วยโต saksit แต่งเพลงแสนหนึ่งซึ่งดังกึกก้องในใจประสบนิกรชาวไทยไม่รู้ลืม
ก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับ เพราะว่า เพลงนี้ก็ถูกแต่งมาจากความตื้นตันใจที่มี หลังจากที่ได้ คือทุกคนรู้จักท่านอยู่แล้ว ผมรู้จักท่านอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยรู้ว่าท่านได้ทำให้กับ ปวงชนชาวไทยมากมายถึงขนาดนี้ คือรู้ในขั้นหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ได้ดู
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆ
ค่ะ
ก็ยิ่งรู้สึกปลาบปลื้มงั้นเวลาที่แต่งเพลงออกมามันเหมือน ไม่ได้แต่งเลยครับมันไหลออกมาเองครับ
ตอนนี้คือตอนแรกที่เราแต่งงานเราแต่งเพื่อจะประกอบโครงการ แสงหนึ่งคือรุ่งงามนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างแรกที่เราได้มีโอกาสแต่งเพลงกับที่ มีโอกาสร่วมในเพลงที่จะประกอบโครงการของท่านนะครับ แต่เราไม่นึกว่าณตอนนี้เพลงนี้จะกลายเป็นเพลงประจำตัวท่านแล้วอะไรครับ ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากเดี๋ยวรู้สึกดีใจและรู้สึก ซาบซึ้งใจที่เราครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสได้ร่วมกับเพลงที่ทุกคนชาวไทยมอบให้แก่ท่านนะครับ
อืมค่ะเห็นบอกว่าจะมีโครงการแต่งเพลงเพื่อพระองค์ท่านอีกยังไงบ้างคะ
ครับมี
เห็น
ทางพี่บอยใช่ไหมครับแล้วผมก็
ค่ะ
มาเพิ่งได้เจอพี่บอยก็ได้พูดคุยครับทางผู้ใหญ่
ค่ะ